สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องใหม่นะคะ ก็คือเรื่องสระอา จากครั้งก่อนเราเรียนสระอะกันไปนะคะ ซึ่งมีหน้าตาเป็นแบบนี้ สระอะจะเป็นสระเสียงสั้น ส่วนสระอาที่คุณครูจะสอนในวันนี้ก็คือจะเป็นสระเสียงยาว การออกเสียงจะแตกต่างกันนะคะ อันนี้อะ สั้นนะคะ อา ยาว นักเรียนออกเสียงสิคะ อา วันนี้คุณครูจะ มาสอนนักเรียนสะกดคำหรืออ่านแจกรูปคำที่มีสระอานั่นเอง นะคะ ให้นักเรียนออกเสียงตามชัดๆ คุณครูจะเริ่มที่พยัญชนะต้นตัวนี้ก่อนนะคะ สระอาจะต้องอยู่ตำแหน่งต่อไป อันนี้มาก่อน สระอาอยู่ด้านหลังนะคะ กอากา ออกเสียงเลยค่ะ กออากา จออาจา วออาวา ฝอ อาฝา ลออาลา ถออาถา หออาหา ยออายา ต่อไปคุณครูจะลองให้นักเรียนนะคะ ผสมคำที่มีสระอาสองพยางค์เมื่อกี้เป็น พยางค์เดียวนะคะ เรามาเริ่มคำแรกกันเลยนะคะ จะมีทั้งหมดห้าคำนะคะ และจะมีกันบ้านนักเรียนด้วยนะคะ เริ่มคำแรก คุณครูจะเปลี่ยนแค่พยัญชนะต้นนะคะ มออามา หออาหา มาหา ทออาทา ยออายา ทายา ต่อไปคำที่สามแล้วนะคะ คออาคา ถออาถา คาถา ตออาตา สออาสา ตาสา และคำสุดท้าย วออาวา จออาจา วาจา ครบทั้งหมด ห้าคำแล้วนะคะ ที่เป็นสองพยางค์นะคะ การบ้านคือให้นักเรียน เขียนคำนะคะ ทั้งหมด ห้า คำ คำที่มีสองพยางค์ห้าคำนะคะ เขียนลงในกระดาษสมุดนะคะ ข้อหนึ่งคำว่าอะไร ถึงข้อห้านะคะ คุณครูจะสรุปท้ายคลิปให้นะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง แล้ววันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในครั้งต่อไป นักเรียนอ่านเยอะๆนะคะ จะได้เก่งๆนะคะ เปิดคลิปซ้ำๆนะคะ อ่านตามคุณครู ค่ะ วันนี้คุณครูเราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คำที่หนึ่ง มาหา สอง ทายา สาม คาถา สี่ ตาสา ห้า วาจา